ถึงแล้วใช่ไหม เอา
ไม่ใช่ค่ะ
อากาศ อากาศว่ายน้ำไหมคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ MintIce Diary ทริปนี้นะคะ เราเดินทางไปกันที่จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราพาอ่างเปากับออกัสมาเที่ยวด้วย ที่พักที่นี่นะคะติดน้ำตกเลยชื่อว่าธาราธารแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ค่ะ ที่นี่จะเป็นทั้งลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมีห้องพักแบบกระโจมนะคะ เป็นทั้งกระโจมพัดลมแล้วก็แอร์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกชุดอาหารเช้ากันก่อนเลยค่ะ เลือกได้ท่านละ1เมนูนะคะ ส่วนพวกเครื่องดื่มกาแฟผลไม้สดเนี่ย เขาก็จะมีให้เราทานฟรีนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักแบบกระโจมค่ะ เราเลือกเป็นกระโจมแอร์นะคะ ที่นี่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงพักได้ด้วยนะคะ แต่ควรเตรียมที่นอนของน้องๆมาเองนะคะ ไม่ควรนำน้องๆขึ้นเตียง แล้วก็ดูแลเรื่องการขับถ่ายของน้องๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ฟ้าครึ้มมากๆเลย เดินไปข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันดีกว่าไปเลย ถึงแล้วใช่ไหม เอา
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูตรงห้องครัวส่วนกลางนะคะ เขาบอกว่าตรงส่วนนี้ก็มาทำครัวได้นะคะ มีอุปกรณ์นะคะ ครบเลย มีเตาไมโครเวฟ กาน้ำร้อน มีเตาแก๊ส กระทะ มีซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับผู้ที่มากางเต็นท์ก็คือมาทำครัวตรงนี้ได้สะดวกเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะคะ พื้นที่เขากว้างนะคะแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไอจะพามาดูอันนี้จะเป็นจุด ห้องน้ำนะคะบริการห้องน้ำสำหรับผู้มากางเต็นท์นะคะเป็นจุดห้องน้ำรวมนะคะ ก็จะแบ่งฝั่งชายหญิงชัดเจนเลยนะคะเดี๋ยวไอพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ด้านในคือค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำในห้องพักเราก็สะอาดมากเหมือนกันค่ะที่นี่เขาดูแลเรื่องความสะอาดดีจริงๆเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ห้องน้ำมี2ฝั่งนะคะอันนี้ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งมีหลายห้องค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องแย่งห้องน้ำเลย ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูบรรยากาศริมน้ำตกนะคะอ้าวอั่งเปากับออกัสมาอยู่นี่แล้ว
มันเป็นลุง ฮะ
อันนั้นร้านค้าเหรอ
ไหนคะ
น่ะ ที่โต๊ะนั่งกินอะ
ไม่บ้านค่ะ
บ้าน
บ้านมั้ง บ้านค่ะ อั่งเปา ไม่สนใจเลยไม่สนใจแม่เลย ไปแล้วค่ะชอบชิลชิลไปแล้วค่ะ
น้ำไม่เย็น
ออกัส ออกัสว่ายน้ำไหมคะ
เราโกโปรนี่ก็วางไว้หน่อย
อ้าวแล้วเราไปวางกันตรงนั้นนะโกโปร
ตอนแรกจะนั่งตรงนู้น
นั่งลงค่ะนั่งลงคอยคอย
ตรงนี้
หมาหมาเด็ก
วางก้อนหิน
ลุกไม่ลงเหรอ
อืม อืม เห็นไหมน้องไม่ถึง แล้ว ตอนแรกน้องก็ไม่รู้หรอก
ไม่ไหวแล้วอังเขาบอกไม่ไหวแล้ว ไปเดินดูนกยุง อยากได้ ถ้าเธอไม่บอกว่าถ่ายตัวไม่ได้อยู่
เอ้ย อั่งเปา ตัวอะไรอะลูก อั่งเปาตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
สวย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ รู้ว่าเขามีคนถ่าย รู้ว่ามีคนถ่ายเขาโชว์ใหญ่เลย
อาหารมันก็ไม่
มันมีอะไรคะ
มีหมู
มีหมู แล้วก็มีนี่มีไข่ น้ำจิ้ม หนึ่งขวด
อูมามิอย่างจะไปกิน อืมน้ำจิ้มแซ่บมาก
จริงเหรอคะ
เขามีไข่อันยุงวะเขาไม่ยืมไปไม่ได้มอง ก็ตูดเอาเทน้ำก่อนมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อคืนพรุ่งนี้น่าจะเยอะ
ละลาย เขามีไข่ยากันยุงป่ะตัวตรงนั้นนะ
เขาไม่ทันเห็น
ไม่ดูแล้ว ขอยิงจักรยานโยคี
เดินไปไกลเหรอมีแต่ตะเกียบ ขยะ
ออกัสเหรอคะออกัส ชอบไหมคะ เป็นหมี่ซั่วภูเก็ตใช่ไหม
อืม
มีไข่ด้วย
กินบ่เป็นหรอกไข่ติด
เดี๋ยวเขาเอาไข่
ขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา